สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่าฮักทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวพารวยเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิพาทุกคนมาติดตาม ตัวเลขแนวทางของปู่กุดใหญ่เนาะว่าปู่สิมีตัวเลขแนวทางให้เฮาตัวใดเนาะ ปู่สิสะสิจับคู่ให้เฮาบ่เนาะสิจับคู่ได้สิได้ตัวใดเนาะสำหรับงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 นี้ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮากะไปติดตามตัวเลขแนวทางแล้วก็ไปกราบนมัสการปู่พร้อม ๆ กันเลยเนาะ
ก็ไม่ซื้อสวยๆตีเขาว่า
อืมคือบ่ซื้อให้ปู่แหน่ปู่มีอยู่ของปู่ปู่ก็บ่ใช้
อืม อืมผู้คนมากกันสี่ก็ว่าแน่
ว่าอยู่ที่ปู่
อืมสิบหกติหึ
ครับ
สิบหกกคโอ้ว่านี่เลยกคหกห้าเอากูกุดใหญ่บ่
ครับ ใส่โลโก้นำละปู
ฝันไปปู่
ว่าฝันแต่อยู่บุญละปลาถือเบ็ดมันตายยังวะ
ปลาถูกเบ็ดมันตาย
พ่อแม่ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาก็เสียงไงสิพอลงมาเมื่อนั้นพอดีเขาก็มาซองป่าพอดีไล่จับปดลูกตกพุ่นไปมึงดื้อคือมึนแต่ว่าซั่นเด็กน้อยลูกหลานบ้านเจ้าของนี่ล่ะมึนแม่มันคักเด็กน้อยก็เด็กน้อยได้เมียแล้วล่ะ
แม่นหยังล่ะปู่
สต็อปไปหยังคือบ่ถ่าย
มันสิมาลักเอาปลาปูเข้าไป
อืม
ได้ความฝันนั่นบ่
อืมมันกำลังสิซองไฟลงให้มันลงน้ำกันในใกล้ท่านมันอยู่
เจ้าถ่ายอยู่บ่
เนี่ยตัวสำคัญตัวปูมัก ตัวหนึ่งขีดเส้นแดงไว้กัน
ห้าสองเก้านี่บ่ครับตู
อืมหาสองเสาหาเก้าสองนี่
ครับโอ้
หุ้นบนหุ้นล่างไว้รถมันสิไปใส่
ครับ
อืมหกสามหนึ่งเจ็ด
มีใครเปิดอะไร
อันเบิ้ลกับตัวนี้ละเลขนี่
ครับ
เบิ้ลหกเจ็ดเอ้าขึ้นลุยหน้าลุยหลังเลยมันสิว่าตัวนี้บ้างไปฮอดบ้านไหนมือ
มันต้องออกมาที่ปู
อืม
ผ้าดำหน้าปู
มันดำหน้าไหมปู
ตัวนี้แล้วไปล่ะ
ยั่งครับปูกายังอยู่ประมาณสามสิบมัดจะได้เป็นดำทงโคกอยู่
โอ้รอกา
ค่ะพี่น้องที่ปูเขียนนะคะสามตัวนะคะ ต่อกันลงไปนี้นะคะ
อืมสามตัว
สามารถนะคะ หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะคะเนาะ
อืม
เด็กหนาเด็กหลังเด็กถ่ายนะคะ
เห็นบ่ล่ะอืม
อยู่ในนี้นะคะ เนาะออกดูเด้อพี่น้องคะ
บ่ครับ
เดี๋ยวสิอันสรุปให้จ้อๆรถ เออมันจังบ่หลายตัวสู้มันก็เบิ่งเอาไผมักตัวใดก็เลือกเอา
จะเอาน้อยๆแข็งๆเลยเนาะปูเนาะ
ครับ
อืม
เอาถึงใจผู้งบหน่อยเลย
เอา ว่าสิเขียนเลขแปดคือเป็นเลขเก้าหั่น
นั่น เอา
อืมมันคือเลขเก้าคือมากกว่าลูกหลานเลย
อืม
อ๋อเขียนแปดเพิ่นเป็นเก้า
อืม
บ่แม่นที่แม่นหรอบ่ปู
จักเดียวอันเก่าเฮาหั่นล่ะสี่ทิศนี่อะไรมันก็เข้าดีอยู่อืมเอาบนล่างก่อนเนาะเอาบนเนาะ
จะ
บนก้อนครับปู
บนต้องใส่พี่บน
ครับ
บน
งวดที่ผ่านมานะคะ ผู้ใดติดตามของปูเขานะคะ
อืม
เนาะเข้าบนนะคะหนึ่งเจ็ดนะคะ เนาะอ่ะผู้ใดติดตามแนวทางของปู่กุดใหญ่นะคะ
อืม
ไม่มีผิดหวังเด้อค่ะ
อืมเอาต้นนี้ล่ะบ่หลายหลาย
ครับ
อืมล่าง
บนนี้สองหางเลยบ่ปู
เก้าสองเก้าสามเก้าหนึ่งไล่ไปรวดก็ได้
ครับ
เอาไล่รวด
ครับ
บานนี้ล่าง
อืม
ศูนย์ห้าห้าห้าศูนย์ห้าห้าห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งตัวนี้ล่ะว่าเขาวิดอก
เขาอยู่บ่ปูอ่ะนี่
เขา
เขาอีกอยู่บ่ค่ะ
คือ
ชุดสามตัวบนนะครับสองคูสองหางคูไห่นะครับ
อืม อืม เอา เอาไปรวย
เอาไปรวย
ครับ
อืมเอาไปรวยสั่นห่วน
อืม เอาไปรวย
เอาไปรวยอือ
มา
ครับ
อืม
ปูอันทวนความฝันให้ฟังใหม่เลยค่ะ ปู
เอาไปใส่เบ็ด ได้ปลาปลามันตาย
ค่ะ ค่ะ
เอาปูบ่บ่เน้นให้บ่ครับ
เอาก็สิเน้นซ้ำใดละซ้ำนั่นเนาะ
บ่
อืม
อืม
มัน
ถ้าซั่นก็
บ่มีมักพิเศษนะบ่ปู
สี่หางที่ปู
บนนี้ก็สิคันแม่นสองตัวเล่นก็สิเป็นเก้าสองเก้าสามนี่บ่ปู
อืม ต้นตัว
เอาครับ FC เฮาครับแถวนี้อย่าลืมเด้อครับ
นี่เลย ครับนี่แล้ว
แถวนี้ครับ ไปซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลเฮาเลยนะครับนี่ครับชุดนี้นะครับ
แตกสามตัว ดูเด้อพี่น้องเด้อค่ะด้านหน้านี่
พี่น้องจับตาเมืองดีๆนะครับ เด้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
นี่เลยแปดหนึ่งนี่ตัวหนึ่งลืมตัวนี้แปดหนึ่ง
เป็นเลขหน้าเลขท้ายได้นะครับ
เริ่มหนึ่งแปดแปดหนึ่งให้เขานำ
นั่น
แม่นต้น
อืม
วนต้นหนึ่งแปด
นั่น
แปดหนึ่ง
นั่นผมว่าแล้ว
วงแดงๆแม่ปู
หืมวงแดงบ่วงแดงแดง
โตมาก
อ๋อ
อืมศูนย์ห้า
หนึ่งห้า
มักเบิดวงเบิดก็ได้ปู
มันมักทุกตัวที่เห็นในนั่นเนาะ
ครับ
เอาเรียกเอาอืม
ครับแคปหน้าจอไว้ด้วยครับ FC ครับเป็นแนวทางประจำงวด
เออ
6 กรกฎาคม 65 นะครับ
แต่บ่มาหนึ่งก็มาศูนย์เท่านั้นละ อืมเพราะว่ามันมาค้ำกันนี่หนึ่งกับศูนย์
ครับชุด 3 ตัวบนนะครับ ปูเฮ้าไห่สองหางเด้อพี่น้อง 592 593 แล้วก็ล่างนะครับสีมีอยู่หกหาง
เอาแคปหน้าจอเอาเด้อ FC ทุกคน อันนี้เนาะก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของปู่กุดใหญ่เนาะ เลขสามตัวบนก็จะมีเนาะห้าเก้าสองแล้วก็ห้าเก้าสามเนาะ แล้วก็เลขล่างก็จะมีศูนย์ห้าแล้วก็ห้าห้าหนึ่งห้าแล้วก็ห้าหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งเนาะ วงกลมไปที่ศูนย์ห้าแล้วก็หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งแปดเนาะ เอาแคปหน้าจอเอาไว้เด้อ FC ทุกคน เอาแล้วเนาะ FC ทุกคนเนาะหลังจากได้เบิ่งได้สมเนาะตัวเลขแนวทางของปู่กุดใหญ่แล้วเนาะตัวเลขแนวทางของปู่กุดใหญ่นี่ก็จะมีบนเนาะเลขบนสามโตวเนาะก็จะมีห้าเก้าสองเนาะแล้วก็ห้าเก้าสามเนาะแล้วก็เลขสี่ทิศก็จะมีเจ็ดหนึ่งแล้วก็สองแปดสี่ศูนย์สี่แล้วก็สามเก้าเนาะแล้วก็เลขล่างเลขล่างก็เลขล่างสองตัวก็จะมีศูนย์ห้าห้าห้าแล้วก็หนึ่งห้าแล้วก็ห้าหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดเนาะปูก็วงกลมให้ที่ห้าศูนย์เออห้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์ห้าเนาะแล้วก็หนึ่งแปดเนาะเอาสำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งเนาะก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็สิขอลา FC ทุกคนไปก่อนเนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะสบายดี。